สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ค่ะมีข่าวมาเล่าให้ฟังค่ะ เล่าให้ยูทูบเบอร์ฟังค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่หนึ่งได้รับข่าว มาจาก หน่วยป่าไม้ของบ้านกกตูมหมู่หนึ่ง มาแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า มีโจรค่ะ ผ่านมาทางนี้ ให้ชาวบ้านระวัง ค่ะ โจรนี้มีปืนด้วย ไปปล้นวัดมาแล้วที่หนึ่งค่ะ วัดก็คงอยู่ในอำเภอดงหลวงนี่แหละค่ะ สงสัยคือประมาณได้ยินว่าเป็นแถวบ้านเปียด วัดแถวปล้นแถววัดบ้านเปียดได้เงินมา20,000 บาท ค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ตามจับอยู่ ให้ชาวบ้านเราระวังนะคะ คนผู้นั้นมีปืนด้วย นะคะ ค่ะ โจรนั้นมีปืนด้วย แล้วก็ ตอนนี้มุ่งหน้ามาทางบ้านกกตูมบ้านกกอก ค่ะ ก็เป็นลักษณะรูปร่างคนผอม มีลาย ตามตัว ค่ะย่าหนิงก็เลยไม่กล้าออกไปไม่กล้าขึ้นเขาไปเก็บผักหวาน ว่าจะไปเก็บผักหวานนะคะ ก็ได้ยินผู้ใหญ่ประกาศเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เลยหยุดไว้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปไลฟ์สดนั่งอยู่คนเดียว หันหลังให้กับทาง นั่งคุยกับ FC อยู่คนเดียวแบบนี้แบบนี้ มาข้างหลังเราไม่เห็นนี่ก็โอ้โหนะคะ เราก็เลยโอ้ต้องระมัดระวังนะคะยูทูบเบอร์ถ้าดูคลิปย่าหนิงนะคะค่ะระวังนะคะยูทูบเบอร์กกอกนะคะค่ะอย่าเล่นกับเขาค่ะ คนโจรผู้นี้มีปืนด้วยนะคะ ปล้นวัดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทางตำรวจก็ยัง ตามจับอยู่ยังไม่ ได้นะคะ ผู้ใหญ่ประกาศเมื่อเช้านี้นะคะ ค่ะย่าก็เลยหยุดสงักว่าจะขึ้นเขาเก็บผักหวานค่ะ ไปกับใครก็ไปกับเพื่อนก็ไม่กล้าไปแล้วเนาะผู้หญิงเรา เขาจะซ่อนอยู่ที่แถว ภูเขา ค่ะ แถว ทางนี้เขาก็จะเดินอยู่หรอกแต่ว่า มันก็คงจะซ่อนๆหลบซ่อนอยู่ เพราะว่ามันไปปล้นวัดมา มันก็จะหลบซ่อนอยู่แถวป่าเขา แล้วมันก็จะไม่เดินแถวทางเนาะมันก็จะเดินแถวลัดแถว ป่าเขาเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ไป ออกป่านะคะ ไปหากินแถวป่า หรือว่าไปไล่ หาเห็ดหาผักหวานก็ไม่ว่าละย่าหนิงคนเดียวมั้งไปคนอื่นคงไม่ไปหรอกมั้งยูทูบเบอร์คนอื่นเขาคงไม่ไปหรอก <laughs> ก็เลยระวังไว้นะคะ ตัวเองก็เลยระวังไว้ ก็ลงคลิป บอกยูทูบเบอร์แถวเราค่ะ เผื่อว่าคนแปลกหน้า มายังไงอย่างหนึ่งเนาะหรือว่ามอเตอร์ไซค์เรา วิ่งไปแถวทาง คนโบกอย่าจอดนะคะ อย่าจอดเด็ดขาดเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่า คนแปลกหน้าถ้าเราไม่รู้จัก อย่าไปจอดรับ เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาอย่างน้อยๆเขาก็ปล้นวัดมาแล้ว เราต้องกลัวไว้ เพราะเขามีปืนลูกซองนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่ามีปืนลูกซอง นะคะ ค่ะ เดินหน้ามาแถวกกกอกกับกกตูมมาจากบ้านทางบ้านมะนาว ตอนนี้ก็คงผ่านบ้านมะนาวมาแล้วนะคะ ค่ะ โอ้โห ฉะนั้นเราก็ ลงคลิป ให้ YouTube แถวเรากกอกหรือว่าชาวบ้านเราที่ดูคลิปย่านะคะ ค่ะ ที่ไม่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่ประกาศเมื่อเช้านี้นะคะค่ะ ก็คงจะ ระวังตัวนะคะ ระวังตัว ค่ะ ต้องระวังตัวละค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังจับตัวไม่ได้ รถตำรวจก็วิ่งวุ่นอยู่นะคะ ค่ะ วิ่งวุ่นอยู่ หลังจากที่ได้รับแจ้ง แต่เขาก็คงซ่อนตัวอยู่แถวป่า คงไม่ได้ออกมา ค่ะ ก็คงเป็นเพราะ เราสันนิษฐานไว้ก็คืออย่างเดียวนั่นแหละค่ะ ก็คือสงสัยก็คือติดยาเสพติดด้วย นะคะ อย่างที่ว่าเลยค่ะ ก็นี่แหละ เกิดขึ้นได้ ทุกอย่าง ค่ะ ก็จะพูดไป ก็ไม่อยากจะพูดยาวเท่าไหร่ ถ้าพูดได้ก็อยากจะพูดยาวอยู่ ค่ะ เรื่องยาเสพติดนี้เนาะ ทำให้คน เป็นบ้ามาเยอะค่ะ แล้วก็ทำร้ายผู้อื่นด้วย ตอนนี้ก็มาถึงแถวเดิน อยู่แถวป่าแถวเราแล้ว ค่ะ เขาไม่กลัวอะไร แต่คนบริสุทธิ์ สิคะ จะ น่ากลัว ตอนนี้ชาวบ้าน ก็ไม่กล้าออกไปหากินคนเดียว ออกไปหาซ่อนหาเก็บเห็ด หา แถวป่าหรือว่าออกไปแถวไปไร่ไปสวนคนเดียวก็ไม่กล้าไป ได้ยินผู้ใหญ่ประกาศเมื่อเช้านี้ก็เลยไม่ได้กล้าไป หยุดก่อนวันนี้ ถ้าไปก็คงมีผู้ชายไปด้วย เฉพาะผู้หญิงกลัวค่ะ เพราะเขามีปืนด้วย ขนาดผู้ชายยังกลัวเลย ไปแย่ไข่มดแดงก็ไม่กล้าไป ค่ะ ถ้าไม่ไปกับผู้ชาย ไปกับผู้ชายก็กลัวเนาะ เพราะว่าเขามีปืน นะคะ เราก็ยังไม่กล้าออกไป ชาวบ้านก็ ตกใจกันนะคะ ตอนนี้ตกใจกัน ก็ไม่กล้าออกไปหากินกัน อยู่ในบ้านก่อน รอให้เจ้าหน้าที่มาจับโจรผู้นี้ก่อนค่ะ ย่าก็จะออกไปที่นู่นก็ย่าก็ระวังอยู่ ขับรถไปก็ระวังเขาจะมาขวางทางรถเนาะค่ะ ก็กลัวกลัวอยู่ค่ะ เกิดเขามา เขาไม่ได้กลัวอะไรเนาะ เขามาขวางทางเรานี่ เรานี่สิจะเป็นคนอะไรล่ะ เราก็ไม่กล้าที่จะไปชนใช่ไหมล่ะ ก็โอ้โหนะคะ วันนี้นะคะ ออกไปก็คงจะไม่อยู่ค่ำอยู่มืดเหมือนแต่ก่อน ถ้าเขายังไม่จับโจรคนนี้ได้ค่ะ ต้องรีบกลับแหละ โจรนี้มันไม่ใช่ธรรมดา มันมีปืนด้วย เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอก เขาเจอแล้วมีปืนลูกซอง ตอนนี้ก็คงจะมุ่งหน้ามาทางแถวเรา ให้ชาวบ้านระวัง ผู้ใหญ่ประกาศเลย เมื่อเช้านี้ผู้ใหญ่หมู่ 1 นะคะ ค่ะ ประกาศ หมู่ 2 คือหมู่ 2 บ้านกกอก ผู้ใหญ่นิ่ม ไม่รู้ประกาศหรือยังค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็จะแจ้งให้ผู้ใหญ่ประกาศเตือนลูกบ้านชาวบ้าน ไม่ให้ออกไปหากินคนเดียว ไม่ได้ออกให้ออกเดินป่าคนเดียวหรือสองคนค่ะ สองคนก็ไปไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ ให้ชะลออยู่ก่อนนะคะ นั้นก็ฝากบอกยูทูบเบอร์แถวเราหรือว่าชาวบ้านที่ไม่ได้ฟังผู้ใหญ่ประกาศเมื่อเช้านี้นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ